มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดอ่าดอกไม้ประมาณนี้เนาะว่าเขาเฮ็ดแนวใด แล้วก็มีเทคนิคหยังแด่โอเคเราไปเริ่มกันเลย เปิดโปรแกรมอ่า Illustrator ขึ้นมาเลยนะตามนี้เลยก็คืออ่าเข้าไปที่คำสั่งตัวตัวนี้เนาะหรือว่าคีย์ลัดตัว L เนาะสร้างวงมนขึ้นมา เอาประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวนี้เป็นสีเกรเดียนเนาะจะเป็นสีดำธรรมดาก่อน ประมาณนี้ ต่อไปแม่นทำการ Copy เนาะเพราะว่าเราจะสร้างอ่ากีบดอกไม้เนาะก็คือวิธีการ Copy ก็คือเก่า กดไปที่วัตถุแล้วก็กด Art เนาะลากออกแล้วก็กด Shift พร้อมประมาณนี้ ก็คือเราจะได้สองอันเนาะแล้วต่อไปแม่นเราจะมาลบส่วนที่บ่ต้องการออกเนาะก็คือโตสองข้างนี้เนาะข้างนี้ข้างนี้ เข้าไปที่คำสั่งตัวนี้เนาะนี่ Shape Builder Tool คลิกบัดหนึ่งเห็นบ่ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ตอนนี้เนาะก็คือเราบ่อยากได้เนาะเราอยากลบแม่นเอากด Art บัดหนึ่งเนาะมันจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกมาเป็นเครื่องหมายลบคลิกบัดหนึ่งใส่เลยเบื้องนี้คือกันนี่เนาะเราจะได้คีบดอกไม้ประมาณนี้ก็คือในรูปตัวอย่างแม่นมันจะมีเส้นวงมนอยู่ตรงนี้เนาะเส้นประมาณนี้ก็คือเข้าไปที่คลิกใส่วัตถุก่อนเนาะแล้วเข้าไปที่คำสั่งตัวนี้เนาะตัวลูกศรสีขาวนี้ Direct Selection Tool ตัวนี้เนาะคลิกบาทหนึ่งแล้วมันจะมีจุดตัวนี้สองจุดเนี่ยก็คือใส่คลิกใส่จุดตัวนี้บาทหนึ่งแล้วก็ดึงลากนี่เนาะเอาประมาณนี้ ต่อไปเราจะใส่สีแล้วแต่ว่าทุกคนที่ใส่สีอย่างเนาะเดี๋ยวเรามีเลือกเราจะใส่เป็นสีสีบัวเนาะคลิกใส่วัตถุแล้วก็เข้าไปที่คำสั่งตัวนี้เนาะ gradient เนาะสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันมีคำสั่งตัวนี้เนาะให้เข้าไปที่ Windows ตัวนี้เนาะแล้วมาติ๊กใส่ตัวนี้แล้วมันจะมีหน้าต่างตัวนี้เด้งออกมาแล้วมาคลิกใส่ตัวนี้เลยนี่เดี๋ยวเอาตัวนี้นะตอนนี้มันจะเป็นอ่าสีขาวดำ มาคลิกใส่ตัวสีดำตัวนี้เนาะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนสีจากสีดำมาเป็นสีบัว คลิกเลือกเลย นี่เนาะสีบัว ต่อไปก็คือเปลี่ยนองศาตัวนี้เนาะ มองเป็นองศาเป็นอยู่นี่ตัวนี้ ก็คือเราอยากให้สีขาวอยู่ด้านลุ่ม เข้าไปที่ประมาณเอาเก้าสิบองศาตัวนี้ คลิกบาทหนึ่งนี่ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้คือกันตัวสีดำ กดรูดเอาเลย กดตัว ไอ เนาะ มารูดสีตัวนี้เอาเลย นี่เนาะ เราจะได้ประมาณนี้ แล้วขยายให้มันน้อยหน่อยนึง อันนี้เราจะมาเฮ็ดอ่าเป็นดอกไม้ก่อน ก็คือคลิกใส่วัตถุ แล้วเราจะมาหมุนแบบนี้เนาะ คลิกใส่วัตถุแล้วเข้าไปที่คำสั่งตัวนี้ rotate เนี่ยเนาะ หรือว่าคีย์ลัดตัว L เนาะ ตอนนี้แม่นจุดหมุนแม่นมันอยู่เซ็นเตอร์ตัวนี้เนาะ จุดกลางตัวนี้ แต่ว่าเราบ่อยากได้เนาะ ก็คือเราอยากให้มันหมุนอยู่จุดด้านลุ่มตัวนี้ ก็คือเราเอาเมาส์มาชี้ตัวนี้แล้วก็กด R จึงไว้แล้วก็คลิกบาทหนึ่งตัวนี้เนาะ มันจะมีหน้าต่างตัวตัวนี้เด้งออกมา แล้วเรามาใส่องศาว่าเราต้องการให้มันหมุนจากองศา ตอนนี้เราสิใส่อยู่ประมาณสี่สิบห้าองศา กดตัวนี้เนาะ กด preview เนี่ยสามารถเบิ่งได้นี่เนาะ เมื่อเราใส่องศาแล้ว กด copy ตัวนี้เนาะ กดบัตรหนึ่ง มันจะได้ตัวนี้ออกมาอีกเทื่อนึง ต่อไปแม่นกด Ctrl D เนาะ ก็คือคำสั่งที่มันแบบว่ามันเฮ็ดซ้ำสิ่งที่มันเฮ็ดผ่านมาเนาะ กดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้